สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Jane Love Mindmaster กันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีความรักระยะทางไกล มีความรักกับหนุ่มๆต่างชาติอยู่นะคะ ใช้เวลามาพอสมควรแล้ว ผ่านระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณยังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะคะ หนึ่งคำต้องห้ามที่คุณไม่ควรที่จะพูดกับตัวเองบ่อยๆ หรือหากคุณได้ยินใครพูดคำนี้มานะคะก็พยายามหยุดค่ะ อย่าคิดต่อ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ขาดแคลนนะคะ เป็นความรู้สึกเป็นพลังงานลบนะคะ ดังนั้นหากถ้าวันนี้ใครมีสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็สามารถฟังต่อได้จนถึงท้ายคลิปนะคะ เจนมีสาเหตุ มีวิธีการนะคะ มีเทคนิคง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ และหากนำกลับไปปรับใช้นะคะ เจนเชื่อและมั่นใจนะคะ ว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น และความรู้สึกดีเนี่ยแหละค่ะ มันคือพลังงานด้านบวก พลังงานด้านบวก มันจะทำให้คุณนะคะ เติมเต็มตัวคุณเองนะคะ คุณจะมั่นใจให้คุณอยู่กับสิ่งนี้ค่ะ แล้วความฝันของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ มันก็จะเกิดขึ้นจริงค่ะทุกคน เรามาฟังกันเลยนะคะว่าหนึ่งคำต้องห้ามที่คุณไม่ควรพูดกับตัวเองและควรหยุดคิดหากคุณได้ยินคำนี้จากใครคนไหนนะคะ อย่าให้คำพวกนี้มีผลกระทบต่อความคิดของคุณ นั่นคือสิ่งที่แต่ละคนนะคะ มีประสบการณ์เรียนรู้มานะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเรากับเขาอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถควบคุมได้คำคำนั้นนะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมสำหรับเจนได้ยินบ่อยและได้ยินบ่อยมากค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องตัวเองนะคะ คำคำนั้นก็คือคำว่ารอแล้วได้อะไรนะคะ เจนเชื่อว่านะคะหลายคนนะคะที่มีสถานการณ์แบบนี้รู้สึกเหมือนกัน แม้กระทั่งตัวเจนเองก็รู้สึกค่ะ ทันทีที่ได้ยินนะคะจากคนอื่นเรารู้สึกค่ะ แต่สำหรับตัวเรานะคะคำคำนี้นะคะหากถ้าเราเลือกได้ เราไม่ควรพูดกับตัวเอง แต่คนที่พูดคำนี้ออกมานะคะ เราไปห้ามเขาไม่ได้นะคะ เพราะเขาอาจจะหวังดีกับเรานะคะ เพราะเขาเห็นว่าเราอาจจะเสียเวลา แต่คนพวกนั้นเขาไม่รู้นะคะ ไม่รู้จักตัวคุณนะคะ แล้วไม่รู้ทั้งหมดในสถานการณ์ของคุณที่คุณคุยกับคนของคุณ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าให้คำของคนอื่นมีผลต่อความคิดของคุณนะคะ สำหรับคำว่ารอแล้วได้อะไรนะคะ คำคำนี้ คุณลองวิเคราะห์ดูนะคะ รอแล้วได้อะไร แค่ฟังก็รู้สึกว่าขาดนะคะ แค่ฟังก็รู้สึกว่า มันมีคำถาม แค่ฟังคุณก็สัมผัสความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้คือความรู้สึกลบนะคะ ความรู้สึกลบ การที่ คำคำนี้นะคะ มีผลต่อใจคุณเป็นเพราะว่านะคะ คุณใช้เวลาระยะหนึ่งมาพอสมควรแล้วในความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณยังไม่ได้เห็นสิ่งอะไรที่สามารถวัดและจับต้องได้นะคะ คุณอาจจะคิดแบบนั้น หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างของคุณนะคะ ก็คิดเห็นแบบนั้น ก็สาเหตุเป็นเพราะว่า อาจจะเกิดมาจากประสบการณ์ การเรียนรู้นะคะ การคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเจนมีหนึ่งเทคนิคนะคะที่มาฝากทุกคนกันนะคะ ว่า จะทำอย่างไรนะคะ ให้คำคำนี้นะคะ เป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ ได้รู้สึกดี เป็นแรงผลักดันให้คุณได้พัฒนาและเรียนรู้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หากเพื่อนๆเปิดใจนะคะ ลองนะคะ ลองคิด อีกมุมหนึ่งดูนะคะ การที่คนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีความอดทนในการรอนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่วัดผลการรอที่วัตถุ ที่สิ่งภายนอกที่สามารถจับต้องได้นะคะ แต่เพื่อนๆ เจนอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะว่าสิ่งนี้ค่ะคือสิ่งสำคัญนะคะ มันคือพลังงานด้านในของคุณ หากถ้าคุณสามารถที่จะปรับพลังงานด้านในของคุณได้นะคะ สิ่งภายนอกพวกนี้คือสิ่งที่คุณสามารถคอนโทรลได้นะคะ การที่คนส่วนใหญ่ทำไมเขาถึงวัดผลการรอด้วยวัตถุหรือสิ่งภายนอก ก็เป็นเพราะว่าอย่างที่เจนบอกนะคะ ก็คือจากประสบการณ์และจากสิ่งที่เขารู้มานะคะ แต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลอง คิดตามดูนะคะว่าสมมุตินะคะว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่ง บางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งปี บางคนสองปี สามปี สี่ปี อย่างเงี้ยค่ะ คนภายนอกอาจจะรู้สึกว่าคุณคบแล้วคุณได้อะไร คุณรอผู้ชายของคุณแล้วคุณได้อะไร ไม่มีใครตอบคำถามตรงนั้นได้ดีกว่าตัวคุณนะคะเพื่อนๆ คุณรู้ตัวคุณเองว่าคุณรอเขาแล้วคุณได้อะไร แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เจนเชื่อนะคะว่าคุณได้ไปแล้วนั่นก็คือความอดทนค่ะ แต่เหนือกว่าความอดทนนั่นก็คือการเรียนรู้ คุณได้เรียนรู้นะคะ ในระหว่างการเดินทางของความสัมพันธ์แน่นอนนะคะว่าเจนเชื่อว่าการที่ คนสองคนนะคะ ได้ อยู่ในความสัมพันธ์มามากกว่าหนึ่งปี บางคนสองปี สามปี บางคนสี่ปีนะคะ ทำไมคุณสองคนถึงอยู่ในระยะเวลาอันนี้ได้นาน อาจจะเป็นเพราะว่า คุณได้เรียนรู้กันนะคะ คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วคนที่ฉลาดนะคะ คนที่มีประสบการณ์ นะคะ และคนที่มีพลังงานด้านในที่เข้มแข็ง คำว่ารอแล้วได้อะไร จะไม่มีผลกับใจเขาค่ะ คำว่ารอแล้วได้อะไร คนพวกนี้จะรู้จังหวะ นะคะ รู้จังหวะ ว่าเวลาไหนเขาควรจะไปต่อ เวลาไหนเขารอแล้วเขาจะได้มากขึ้นนะคะ คนที่มีพลังงานด้านในที่เข้มแข็งเท่านั้นล่ะค่ะ เขาจะรู้ตัวเขานะคะ แต่วันนี้เจนมีหนึ่งเทคนิคนะคะเพื่อนๆ เทคนิคนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้ยินหรือเมื่อคุณสัมผัสกับคำนี้กับคนข้างนอกนะคะ มันจะไม่มีผลกับใจคุณนะคะ รอแล้วได้อะไร รอมาตั้งหลายปีแล้วเสียเวลาไปหรือเปล่า คำพวกนี้ล่ะค่ะ จะไม่มีผลกับใจคุณนะคะ โดยเทคนิคนั้นก็คือนะคะ ให้คุณโฟกัสอนาคตค่ะเพื่อนๆ โฟกัสอนาคตหมายความว่าทุกคนมีเป้าหมายใช่ไหม และคนที่มีระดับพลังงานข้างในที่เป็นพลังงานบวกมากพอเนี่ย แน่นอนเขาย่อมมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เอาแรงตรงนั้นมาผลักดันคุณนะคะ แล้วถ้าให้ดีนะคะเพื่อนๆ ให้คุณพูด ตอกย้ำกับสิ่งอนาคตที่คุณกำลังจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เอาเรื่องตรงนั้นให้มันมาอยู่ปัจจุบัน คุณจะสื่อสารอย่างไรนะคะ สื่อสารเรื่องราวอนาคตอย่างไรให้มัน อยู่ปัจจุบัน แล้ว คุณจะทำอย่างไร ให้คุณสื่อสารกับผู้ชายของคุณ ให้เขามองเห็นภาพในอนาคต เหมือนกับว่าคุณนำภาพในอนาคตพูดให้เขารู้สึกตรงหน้า ตรงนี้คือทักษะนะคะ ตรงนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะคะ แล้วนะคะ เทคนิคนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ คุณจะได้ประโยชน์สองต่อด้วยนะคะเพื่อนๆ ต่อที่หนึ่ง นอกจากตัวคุณเองจะดีขึ้นแล้ว ตัวคุณเองจะมั่นคงในจิตใจ ตัวคุณเองจะมีพลังงานบวกแล้วเนี่ยนะคะ คู่ของคุณค่ะ เขาจะเห็นว่าคุณเลอค่า เขาจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น ถ้าเป็นคนอื่นนะคะ เขาคงไม่รอ ถูกไหมคะเพื่อนๆ แต่คนที่รอคุณจะได้มากกว่าที่คุณรอ โดยส่วนใหญ่นะคะ ธรรมชาติที่เราเห็นจากสิ่งภายนอกเนี่ย ของอะไรที่หายาก ของอะไรที่ได้มา ยากๆเนี่ยนะคะ มันจะมีค่าเสมอ สิ่งนี้ก็เหมือนกัน หากเพื่อนๆคิดแบบนี้ มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วให้คุณเรียนรู้นะคะ ให้คุณพัฒนาตัวเองในช่วงระหว่างเวลาที่คุณรอคอยคนของคุณ สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จทางด้านความรักนะคะทุกคน และเหมือนเดิมนะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ จงรออย่างมีคุณค่า จงรออย่างการที่คุณจะรู้จังหวะ ว่าคุณจะก้าวไปต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างไร พบกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ